ห้องลูกต้องอยู่ตรงนี้เขาจะเรียนเก่งเมื่อก่อนพี่หมากไม่เชื่อเลยแล้วถูกหวยอะไรอย่างเงี้ย
นี่ดูหวย
เฉยๆค่ะ
เพราะว่าเราผ่านมาแล้วหรือเปล่ารอบแรก
คือตอนนี้หัวเราคิดแต่เรื่องบ้านนะคะ
เออ
เอาจริงๆคือเพราะว่าเพิ่งย้ายเข้าไปสามวันที่แล้วค่ะแล้วก็มีอะไรที่ต้องทำเยอะมาก แล้วก็งานในไทยอ่ะคือเราฝากคนอื่นดูได้แล้วก็ คนอื่นพร้อมช่วยเราหมดเลยค่ะซึ่งซึ่งโชคดีมากที่แบบได้พี่ก้องเปียะเป็นคนจัดงานให้เขาดูแลทุกอย่างให้หมดเลยเราไม่ต้องห่วงเลยค่ะเราแค่ไปสวยก็พอแล้ว
ยืนสวยไปอย่างเดียวเลยมัน
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้เรานอนพออย่างพี่คิมไม่เห็นว่าวันแรกไม่ได้นอนเลย
พอแล้วเพราะว่าเอาเอาพี่เมอร์ไปไว้บ้านเก่าแล้วค่ะไม่งั้นไม่ได้นอน <laughs> ใช่
เขายังไม่ชินใช่ไหมครับ
เขาไม่ชินค่ะแล้วก็วันนี้มีมีครู มีครูหมาค่ะเขามาดูว่าอาการอย่างเงี้ยคืออะไรแล้วเราต้องปรับตัวยังไงแล้วเขาต้องปรับตัวยังไงค่ะตอนนี้ก็คือเหมือนหลอกเขาไปก่อนว่ามีสองบ้าน
อ๋อ
เหมือนแบบอยู่บ้านเก่าบ้างแล้วก็บ้านนี้ไม่งั้นเราเราไม่ได้นอนแน่ๆค่ะ
เขาร้องตามเราไหมครับพี่คิมแบบว่าพอเราไปไว้ที่บ้านเก่าเออ
เขาไม่เจอเราเออ
บ้านเก่าไม่ร้องค่ะคือเหมือนมันเป็นมันเป็น
เออ
territory ของเขาไปแล้วอะค่ะ
อ่า แต่ว่ามีคนดูแลเขาอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะคือเขาเขาติดแม่บ้านด้วยค่ะ
แล้วแล้วตัวคิมกับหมาเขาต้องปรับตัวกับบ้านใหม่ไหม
ปรับค่ะ
ก่อนเหมือนกัน
โล่งมากเลยตอนนี้ <laughs> คือแบบพูดแล้วเสียงก้องไปหมดเลยเราก็เลยแบบ
อ๋อ
มันโหลงเหลงมันไม่ชินมันยังไม่ homey เท่าไหร่ก็เนี่ยแหละค่ะพอดีเลยก็อยากจะตกแต่งเพิ่มอยากจะหาแบบเฟอร์นิเจอร์เข้าไปเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องต้องเพิ่มเติมอะไรอีกเยอะไหมคะ
เยอะค่ะ
เหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะตอนนี้
ตอนนี้หลักๆก็มีเฟอร์นิเจอร์เนี่ยแหละค่ะว่าจะวางตรงไหนโซฟาชุดนี้ห้องรับแขกอะไรอย่างเงี้ยค่ะวางตรงไหนแล้วก็ ให้มันสวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากแล้วก็อยากจะแต่งสีสีเข้าไปให้มันดูแบบ ดูมีดีไซน์มากกว่านี้เพราะตอนนี้มันแบบค่อนข้างคลาสสิกแล้วก็เรียบไปหมดเลยอะค่ะ
ตอนแรกมันเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะตอนนี้มันกลายเป็นไม่เกือบแล้วไหมครับพี่คิม
พอพอเราไปอยู่จริงๆแล้วรู้ว่าอันนี้ขาดอันนี้อันนี้ขาดอะไรอย่างเงี้ยอืมใช่ค่ะก็เลยต้องแบบแต่งเพิ่มค่ะ
เราเหมือนมีแผนจะต่อเติมบ้านเพิ่มไปอีกด้วยใช่ไหม
ต่ออืมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนทำลานสักลานเพิ่มเฉยทำพื้น
อ๋อทำพื้น
ใช่ค่ะไม่ได้ไม่ได้ต่อแล้วต่อต่อเติมไม่ไหวแล้ว
เออ ตัวเราเราดูฮวงจุ้ยไหมฮะแบบว่า
ดู
มูร้อยเปอร์เซ็นต์
ยิ่งกว่า
เออ
มันอุ่นใจกว่าใช่ไหมคะ
ชอบ
เออ
คือเราเราเป็นคนเชื่อเรื่องพวกนี้มั้งคะเชื่อเรื่องดวงดาวช่วยเชื่อเรื่องแบบดินน้ำลมไฟอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตรงนี้มัน
อืม
มันไม่ถูกกับเราอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนเหมือนคน ก็เป็นสิ่งธรรมชาติเนาะแล้วก็เราก็ต้องให้ทุกอย่างมันสมดุลแล้วก็ balance ค่ะในบ้านอะไรเงี้ยก็เลยมีมีซินแสมาดูให้ตั้งแต่วางผังเลยค่ะว่า ที่นอนต้องอยู่ทิศน
เออี้
ห้องลูกต้องอยู่ตรงนี้เขาจะเรียนเก่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ครัวต้องอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหลักๆของคิมมันจะดูเป็นแบบแบบเราอยู่ได้จริงๆด้วยอะค่ะคือไม่อย่างที่หมอช้างบอกว่าคือไม่ใช่ไม่ใช่ตามเขาร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะแต่ว่าต้องอยู่พื้นฐานความเป็นจริงด้วยด้วยสมัยมันเปลี่ยนยุคแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างคิมให้น้ำหนักเรื่องอะไรอันดับแรกบางคนอาเสริมความแข็งแรงความรักมั่นคงหรือว่าอยู่แล้วรวยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
รวยค่ะ <laughs> งานไม่มีปัญหาแล้วก็แบบอยู่แล้วอยู่เย็นเป็นสุข
เออ
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้เห็นแบบ
วางแผน
มองไปถึงเรื่องห้องลูกเลยแบบเรียนเก่ง
ลูกเออ
ค่ะ
อยู่แล้วเรียนเก่งอะไรอย่างเงี้ย่
ใช
แสดงว่านี่ตอนนี้เรามีห้องลูกไปแล้ว
มีแล้วค่ะใช่
อ๋อตรงนี้เราโฟกัสเรื่องเรียนเรื่องอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
คือคือโฟกัสคืออันนี้คือซินแสเขาแนะนำเนาะเขาก็บอกว่าแบบเหมือนต้องวางห้องที่เขาจะมีจินตนาการที่เอ่อพัฒนาการได้ไวอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ไม่ไม่ได้แบบรู้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เขาบอกว่าทิศตรงเนี้ยคือเหมาะสำหรับเด็กแล้วก็ห้องเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็เหมาะสำหรับตรงนี้
ตอนนี้มันจะเป็นห้องโล่งๆหรือเริ่มตกแต่งข้างใน
ห้องโล่งค่ะตอนนี้ก็คือเก็บไว้เป็นแบบสตูดิโอถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยไปก่อนนะคะ
แต่เขาแนะนำว่าถ้าเป็นห้องนี้สำหรับลูก่จะดีมาก
ใช ใช่
พี่หมากพี่หมากก็เห็นด้วยกับเรื่องนี้ใช่ไหมคะเขาก็มีความเชื่อเดียวกันเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาเคยเมื่อก่อนพี่หมากไม่เชื่อเลยแล้วก็บ้านเก่าก็ไม่ได้ดูอะไรเลยค่ะแล้วก็บ้านเก่าคิมก็เลยแนะนำว่าเฮ้ยลองดูไหมให้แบบซินแสมาดูอะไรอย่างเงี้ยเขาก็โอเคก็พอพอไปดูปุ๊บเขาก็เปลี่ยนเปลี่ยนจุดนั้นจุดนี้อะไรอย่างเงี้ยในบ้านแล้วกลายเป็นว่าดีดีแบบถูกหวยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ถูกหวยใช่
เอา นี่ดูหวยแล้วหรอ คือแม่ไม่ได้มาจากไหนอ่ะ
เลขบ้าน
ในบ้านบ้านเลขที่เลยโอ
บ้านเลขที่เลย
้
บ้านเก่านะคะเขาก็เลยแบบอุ้ยเชื่อแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยหลังจากนั้น
แต่ถ้าไม่ถูกอาจจะไม่เชื่อ
ใช่ ใช่แล้วเขาบอกอุ้ยดีเนาะแบบเออเริ่มปรับอะไรอย่างเงี้ยได้ตอนนี้ก็คือไปดูดวงที่ไหนก็ขอไปด้วย
เออ เออ
เรียกได้ว่าเขาซึมซับจากเราไปเลย
ใช่ค่ะอันนี้กลายเป็นพี่หมากสายมูไปแล้ว
เออกลายเป็นสายมูคู่เลยเราดิ
แล้ว
ใช่
แล้วบ้านใหม่ล่ะคะพอเข้าไปอยู่แล้วมันมีอะไรที่เรารู้สึกว่าแบบเนี่ยเลยเขาฮวงจุ้ยดีแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เห็นผลชัดเจน
เออ
ที่เห็นผลชัดเจนเหรอคะไม่ถึงบ้านใหม่เหรอคะ
งานเงินอ่ะอยู่แล้วแบบงานปังยังไง
ก็เนี่ยรอหวยออกอยู่ <laughs> รอ
เตรียมซื้อบ้านเลขที่ใหม่เหรอ
ไม่ ใช่ค่ะเดี๋ยวจะซื้อบ้านเลขที่บ้านใหม่แล้วก็แล้วก็ไม่หรอกก็คงแบบเราเราอยู่แล้วมันสว่าง
อืม
คือคิมเป็นคนที่ชอบอยู่ในที่สว่างมีหน้าต่างเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ห้ามหลอดไฟขาดเด็ดขาดเลยอะไรอย่างเงี้ยคือชอบชอบให้มันสว่างสว่างอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้มันก็ตอบโจทย์ตอนนี้บ้านสว่างมาก
อ่าอ่าเดี๋ยวคุณต้องถามหาเลขบ้านอีก
เออเดี๋ยวคนถามหาแล้ว
เดี๋ยวบอกหลังไมค์ ใช่ค่ะ รอดูค่ะ อันนี้
พี่ออย
เก็บไว้ถามวันแต่งงานด้วย
อ๋อ อ๋อ แต่ก็ว่าโอเคได้เนาะได้เนาะมีอีกไหมคุณหมออีกไหม
ได้
โอเค
โอเค ขอบคุณนะคะ เจอกันนะคะ
ไปแล้วเอาภาพนี้ไง
จะไปถามตอนนู้น
มีหลายงาน
ได้
จะถึงงานแต่
ค่ะ
กินต้องนี้นะ ค่ะ
พี่เก็บกล้องนี้หน่อยจ้า
เมตานิวครบสดทุกข่าว